พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขากลัวร้านโชห่วยร้านเล็กร้านน้อยอยู่ไม่ได้ เขาไม่ยอมมันเลิศเนาะเธอเนาะ ถูห้างเข้าไปตรงไหนนะฉันบอกเลยบรรลัยตรงนั้นเลยนะ จริงๆเธอ จริงๆเธออุทัยธานีโอ้โหไม่มีห้างมันเลิศมันยังมีแม่ค้าขายโชห่วยขายนั่นขายนี่แล้ว มันเป็นเรื่องราวของความน่ารักความคลาสสิกอะอุทัยธานีอะ อยากไปอยู่อุทัยธานีโอ้โห มีอะไรก็ไปฟ้องพี่ชดา <laughs> จริง จริงๆพี่ชดาเลิศมาก จริงๆ ไม่มีห้างอ่ะเธอดูมีจังหวัดไหนไม่มีห้างมั้งวะ มีที่ตรงไหนที่ไม่มีห้างมั้งบอกเลยดิ อุทัยธานีน่าอยู่โอ้โห แม่น้ำสแกกัง หลานฉันก็อยู่ที่นั่นคนหนึ่งนะ อุดรโอ้โหฉัน เธอรู้ไหมสมัยก่อนบ้านฉันน่ะ พุเตยอ่ะ มันยังไม่มีร้านสะดวกซื้ออะไรต่ออะไรไปอ่ะมันเป็นเรื่องราวของความสงบสุขจริงๆนะ จริงมันเป็นเรื่องราวของความสงบสุขมันเหมือนมีร้านโชห่วยมีร้านขายผักขายยาขายนั่นขายนี่ขายกาแฟขายโอเลี้ยงใช่ป่ะพอมันมีร้านสะดวกไปเสร็จปุ๊บนะ ฉันมีความรู้สึกว่า มันหมดความคลาสสิกมันน้อยลงอ่ะ เธอรู้ไหมคนปัจจุบันเนี่ยเธอดูสิว่านะตอนนี้โลกมันเหมือนมันหมุนกลับเลยอะ คนเนี่ยรักที่จะอยู่เดินอยู่ตลาดพื้นเมืองตลาดบ้านๆตลาดผักหญ้า ไม่ค่อยเดินห้างเธอเดินตลาดแผงลอยอะไรอย่างเงี้ย เธอรู้ไหมตลาดเนี่ยตลาดริมน้ำตลาดที่เขาขายผักขายอะไรต่ออะไรกันขายหน่อไม้ดองขายผลไม้สมัยก่อนน่ะ มันเจริญมากเธอมันเหมือนคนเบื่อห้างคนรู้แล้วว่ามันแพงคนรู้แล้วมันไม่โอเคเขาก็กลับไปที่ตลาดแบบนั้นกัน เธอไปดูตลาดที่ตลาดริมน้ำตลาดอะไรต่ออะไรที่มันเป็นตลาดโบราณ โอ้ยจริงๆเธอ ราชบุรีเนี่ยเอ้ยไอ้ราชไอ้อุทัยธานีรถจริงๆเธออยากไปวะเธอรู้ไหมแม่ฉันจะไล่ฝั่งความที่ปีนี้ใช่ไหมฉันก็ไปทอดกฐิน มามีแต่นนะเจ้าของไซมอนคาบาเล่เขาชวนว่าให้เราไปเราก็ไปที่อุทัยธานีเพราะบ้านมามีแต่นนะดั้งเดิมเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเธอรู้ไหม ฉันก็แบบ นะไม่รู้จักนานมากแล้วใช่ไหมสมัยก่อนน่ะ พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตายแล้ว ฉันเนี่ย แม่ฉันกับน้าสาวฉันอะซึ่งแก่มากแล้วโทรมาบอกว่า อ้วนรู้ไหมว่าลกแม่ฉันเนี่ยอยู่ในวัดอันเนี้ย เพราะบ้านยายฉันเนี่ยอยู่ติดกับวัด บ้านยายบ้านตาฉันอยู่ติดกับวัดแล้วแม่ฉันก็คลอดตรงนี้ใช่ไหมหมอตำแยพอคลอดเสร็จปุ๊บก็เอาลกเอาใส่สะดือนะฝังไว้ที่ข้างวัดที่ในที่ตัวเองข้างวัดอ่ะแล้วตอนหลังใช่ไหมวัดก็มาขยายขอซื้อที่อย่างเงี้ยแม่ตายายฉันก็ ขายที่ให้วัดไปแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่กำแพงเพชร เธอรู้ไหมว่าวัดเนี่ยฉันไปทำบุญน่ะ ฉันมีความรู้สึกว่าผูกพันกับวัดนี้มากๆเลยอ่ะ เอ้ยทำไมมันผูกพันกับวัดนี้มากเลยวะอุทัยธานีอ่ะ แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยยายฉันน่ะ แม่ฉันน่ะโทรมาบอกลกแม่อยู่ในวัดเนี่ยแล้วฉันไม่เคยไปเลย60 กว่าปีไม่เคยไปเหยียบไม่เคยไปไม่เคยรู้จักแล้วมันบังเอิญไปอ่ะ เนี่ยวัดนั้นน่ะลกแม่ฉันอยู่นั่นน่ะพอเข้าไปเอ้ยทำไมอุทัยธานีมันสงบร่มเย็นอย่างนี้จริงๆว่าวัดนี้อะไรเงี้ยลกแม่ฉันอยู่นี่พอ ตายายฉันก็อยู่ที่นี่ อุทัยธานีอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นโอ้โหไปแล้วแบบมันมีความสุขมากอุทัยธานีอ่ะ แล้วมันเป็นจังหวัดที่แล้วกลางคืนฉันไปตลาดนะ กลางคืนเข้าไปตลาดเขาก็มีแบบตลาดคนเดินถนนคนเดินไปโอ้ยคนอุทัยธานีใจดีโธ่ แม่กินนี่กินนั่นกินโอ้ยเดินชิมเขาให้กินเถอะจะให้เงินเขาก็ไม่เอาเขาขอถ่ายรูปใช่ไหม ขอถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ย เราก็ถ่ายรูปกับเขาแล้วก็ จริงๆน่ารักมากคนที่เนี่ยอุทัยธานีเนี่ย แล้วกลางคืนเขาก็เต้นอะไรกันใช่ไหมล่ะ เต้นคนผู้ใหญ่ก็มาเต้นมาลำมาเต้นกันมีดนตรีฉันก็ไปเต้นกับเขา สนุกมากอุทัยธานีอุ้ยตายแล้วอยากไป น่ารักมากคนอุทัยอ่ะ แล้วก็มันมีตรงราชบุรีอ่ะที่มันเป็นไปตรงเขาตรงนั้นน่ะ ฉันเคยไป อู้สงบร่มรื่นร่มเย็นอยู่นะตรงนั้นน่ะ ที่ทางน่าจะแพงหมดอุทัยธานีราชบุรีอะไรเงี้ย สุพรรณบุรีก็ยังดีอยู่นะเธอ แต่สุพรรณบุรีก็ยังมีห้างแล้วแต่ว่าอุทัยธานีไม่มีห้างมันเลิศ ที่ไหนไม่มีห้างอ่ะที่นั่นอ่ะเจริญทางด้านจิตใจ จริงๆเธอ ตรงไหนอำเภอไหนไม่มีห้างอย่าสร้างกันนะเธอ ยิ่งสร้างห้างยิ่งอะไรเงินก็ไปเข้าอยู่กับ เจ้าของห้าง รายเล็กรายน้อยแย่แน่ๆสงสาร ขายโชห่วยขายกะปิขายน้ำปลาขายกระเทียมขายพริกขายเต้าเจี้ยว โอ้โห น่ารักชิบเพงเลยเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีเธอ เดี๋ยวนี้มันไม่มี ฉันอยากให้มันมีแบบนั้นนะ ชีวิตมันจะได้แบบ มีความสุข เธอรู้ไหมยิ่งความเจริญเข้ามาในโลกใบนี้นะมันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยิ่งเสื่อม จริงๆยิ่งโลกยิ่งมันมี Wi-Fi เนี่ยโอ้โหโลกเรานี่แปรปรวนมากๆเลย คนจิตใจมันเปลี่ยน จะดูอะไรเรื่องที่ไม่ควรดูเด็กๆที่ไม่ควรรู้ยังไม่ถึงเวลาเรียนรู้ก็ดูได้ในอินเทอร์เน็ตใน Wi-Fi หมด เธอลองนึกดูสิว่าบนโลกแห่งโซเชียลมันเป็นโลกแห่งความหลอกลวงอยู่แล้วแล้วก็ มันเป็นโลกแห่งการที่ ไม่ค่อยได้มีความจริงใจมากนักอะไรเงี้ยทุกคนสร้างภาพหมด ทุกคนสร้างภาพหมดรวมกระทั่งฉันด้วยก็ไม่พูดอะไรเรื่องราวที่ไม่ดีของตัวเอง จริงๆเวลาเสพอะไรต้องเสพใน เสพอะไรที่มันเป็นประโยชน์จริงๆนะ คนพูดจาหยาบๆด่ากันเนี่ยดูทุกวันทุกวันเรากลายเป็นคนหยาบไปด้วยโดยไม่รู้ตัวเพราะว่ามันดูแล้วมันแบบ มีคำว่าอีดอเด็กอะไรพวกเนี้ย แล้วมันกลายเป็นคำที่ใครมันกลายเป็นเฮ้ยคนนั้นพูดคนนี้พูดกูก็พูด จริงๆคำเนี้ยมันเป็นคำที่ต้องห้ามคำหยาบเขาแจ้งความจับกันเลยนะคำเนี้ย แล้วปัจจุบันเนี่ย มันกลายเป็นคำทักทายได้ยังไง ถูกไหม กลายเป็นคำทักทาย เราก็เลยกลายโอ้ย โลกใบนี้อยู่ยากดีแล้วนะฉันอยู่มาปลายชีวิตฉันแล้ว ฉันไม่ค่อยอยากอยู่บนโลกที่ไม่ค่อยน่ารักนะ จริงๆโลกใบนี้มันไม่น่ารักมันเป็นโลกที่โหด มันไม่เหมือนโลกสมัยโบราณ โลกสมัยโบราณมันอิ่มมันเปรมปรี มันเปรมปรีมันอิ่มมันมีความสุขจริงโลกสมัยก่อน โลกสมัยนี้มันไม่มีหรอกมันมีแต่ความชิงดีชิงเด่น ใส่ร้ายป้ายสีเพื่อความอยู่รอดแล้วก็คนมันไม่รู้จักศีลธรรม มันไม่มีวิชาศีลธรรม มันไม่มีวิชาศีลธรรมประจำใจมันไม่มี คนสมัยก่อนเด็กสมัยก่อนก็เกรงกลัวต่อบาปใช่ไหมสมัยนี้มันไม่กลัว ไม่รู้ว่าบาปเป็นยังไงอ่ะเด็กสมัยก่อนเรียนศีลธรรมใช่ไหมล่ะ พอเรียนศีลธรรมเสร็จปุ๊บเนี่ยอะไรมันคือความบาปอะไรมันคือความไม่ดีอย่างเงี้ยมันมีเรียนไง พอเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กมันก็มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปศีลห้าอย่างเงี้ยมันต้องรู้อ่ะปัจจุบันเราไปถามเด็กซะว่าศีลห้ามีอะไรบ้างที่มันไม่รู้นะโธ่ พอมันไม่รู้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยมันคือเรื่องราวของ ไม่ดีอ่ะเรื่องบาปอ่ะ จะลักทรัพย์จะพูดเท็จจะดื่มจะอะไร จริงๆมันไม่รู้เรื่องอ่ะเด็กสมัยเนี้ย เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขารู้แต่ว่าฉันจะทำอะไรเงี้ย ใช่ไหม มันแล้วก็ หน้าที่พลเมืองก็ไม่มี สมัยก่อนนะตอนฉันเด็กๆมันมีหน้าที่พลเมืองพลเมืองที่ดีมีหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย ต้องทำยังไงอย่างเงี้ย สินจามามีโธเห็นไหม เวียดนาม ตอนนี้นัก ต่างชาติจะไปเที่ยวเวียดนามกันเยอะนะ คนจีนไปเที่ยวเวียดนาม คนจีนไปเที่ยวเวียดนามเยอะมาก ต่างชาติไปเที่ยวเวียดนามกับไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะมาก อย่ามัวแต่หลงทะนงตัวว่าประเทศไทยยังไงก็ต้องมาคนจีนก็ไม่ค่อยมานะ ด่าเขาเยอะเอาเปรียบเขาเยอะดูถูกเขาเยอะ สุขภาพที่ดีค่ะเห็นไหม โอ้ยขอบคุณนะคะเธอ ด่าเขาเยอะไม่ดีหรอกเธอ เวลาลงพาดหัวข่าวมีอยู่ตัวหนึ่งโอ้โห ใช้คำว่าจีนเอาอีกแล้วอะไรเงี้ยเหมือนประเทศเขาไม่ดีอ่ะ เหมือนไปเหมาประเทศเขาไอ้ตัวเนี้ยตัวเลวร้ายเลยไม่ดีแย่มาก ทำร้าย เกลียดไอ้คนนี้จังเลยอ่ะ ชอบทำตัวเป็นแบบกูรู้กูรู้ แล้วก็ไม่เคยรักษาคำพูดของตัวเองไอ้คนเนี้ยจริงๆมันไม่ได้เลยเธอ สมมุติว่าใครเนี่ย มาด่าบอกประเทศคนไทยเอาอีกแล้วอย่างเงี้ยมันเหมือนเหมารวมใช่ไหมล่ะ แม่กินข้าวหรือยังกินข้าวแล้ว จริงเธอว่าจริงไหมสมมุติว่ามีคนบอกว่าประเทศเหมือนอย่างณตอนเนี้ย เหมือนอย่างณตอนเนี้ยอย่างเกาหลีใต้อะ ไม่เอาคนไทยชอบหนีชอบไปทำงานอะไรไม่ดีก็แอนตี้คนไทยเรายังเกลียดเขาเลยเพราะเขาเหมารวมคำว่าคนไทย ถูกไหม เหมารวมคำว่าคนไทยเรายังไม่ชอบเลยแล้วเวลาเราไปพูดอะไรที่มันแบบว่าคนจีนเอาอีกแล้วบางทีโอ้โหพูดออกมาแบบไม่ได้เลยเธอ ไม่ว่าคนชาติใดๆมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีบางทีทั้งประเทศเขาเป็นคนดีทั้งหมดอ่ะมันมีไม่ดีอยู่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ นิดๆหน่อยๆบางทีมันก็จะไปเหมารวมไม่ได้อ่ะฉันจะเจอเพื่อนฉันคนจีนเนี่ยเยอะแยะที่เป็นคนดีอ่ะ คนจีนดีโอ้โหเลิศเลิศดีๆเยอะจะตาย มันก็ไม่พูดถึงคนพวกเนี้ยรู้ป่ะมันเป็นคนป่วย คนที่ชอบด่าคนออกโซเชียลมันเป็นคนป่วย เพราะว่าคนป่วยอ่ะมักจะไม่รู้ตัวแล้วก็มักจะหาเพื่อนความไม่ดีคนไม่ดีหาเพื่อนคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีหาเพื่อน แล้วไม่โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ามึงนั่นแหละไม่ดี ถ้ามึงดีมึงไม่มานั่งด่าคนออกโซเชียลหรอก เกลียดไอ้คนนี้มาอย่างนี้มากเลย จริงๆนะคนจริงๆพวกเราอย่าไปเหมารวมเธอ ไม่ต้องพูดก็ได้ ก่อนจะด่าคนนะบางทีก่อนจะด่าคนบางทีเราก็อาจจะต้องดูก่อน หยิบกระจกมาดูว่าหน้าเราอะดีพอที่จะด่าคนหรือยัง ถูกไหมเธอ บางทีอะเราก็ต้องรู้ว่าเราดีพอที่จะไปด่าคนหรือยังหยิบกระจกขึ้นมาดูก่อน ไม่ใช่ไปด่าเขา คนไทยทำไม่ดีก็เยอะประเทศอื่นๆก็ยังไม่เหมาคนไทยเลย ถูกไหมเธอ บางทีเราก็ไม่ต้องไปอะไรแสดงความคิดเห็นนะจริงฉันน่าสงสารคนโอ้โหบางทีออกมาไปพูดว่าเขาอะแล้วพอเสร็จปุ๊บนะตอนนี้ทำยังไงรู้ไหมพอคนจีนไม่มา ด้วยแท็กซี่ ขึ้นแล้วเนี่ยไม่กดมิเตอร์เรียกเงินเขา แล้วก็พูดจาไม่ดี บางทีอะพูดจาไม่ดี มึงจะบางจริงๆไปดูถูกบางทีเขาเป็นนักท่องเที่ยวที่มาใช้เงิน แล้วทูศูนย์เหรียญมันไม่มีจริงหรอกเธอ มาเนี่ยเขากลางคืนน่ะเขาก็ไปเดินเที่ยวเดินซื้อของดูเดินนั่นนี่เยอะแยะมากมาย มันศูนย์เหรียญที่ไหนแล้วมันไม่สูญเหรียญหรอก จริงๆมันไม่ได้สูญเหรียญหรอกเธอ บางทีเขามาเนี่ยเขาก็ไปกินร้านอาหารจีนเหมือนคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะบางทีเราก็อยากกินอาหารไทย เราก็ไม่ได้อยากกินอาหารแบบประเทศนั้นๆ ถูกปะเพราะมันไม่ถูกปากเขาก็มีอาหารจีนรองรับ เราไปเที่ยวประเทศเขาเขาก็มีอาหารไทยรองรับ ทุกคนก็เย้ยวเย้ยวเย้ยวอยากกินอาหารไทย เวลาไปเที่ยวจริง ๆ คนไทยอ่ะ เวลาไปเที่ยวอ่ะ บางทีไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรกินไม่มีของประเทศเขาอ่ะ ยังต้องเอาน้ำพริกไปกินเลยอยากกินของไทยเพราะมันไม่ถูกปาก คนจีนก็เช่นเดียวกันบางทีเขามาเนี่ย รสชาติอาหารไทยอ่ะมันอร่อยก็จริงแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบ โดยเฉพาะคนจีนอ่ะเขาจะไม่ค่อยชอบกินอาหารไทยไม่เหมือนฝรั่ง ฝรั่งเขาจะกินส้มตำกินต้มยำกุ้งอะไรของเขาใช่ไหมแต่ว่าคนจีนก็บางทีเขาก็ไม่กิน เขาก็จะกินอะไรที่มันง่ายๆอ่ะใช่ไหมล่ะ แล้วก็มันก็ไม่สู่เหรียญเหมือนเราไปเราสู่เหรียญไหมล่ะ ถึงเวลาเขาปล่อยไปช้อปปิ้งเราก็ช้อปปิ้งถูกไหมไม่มีหรอกบางทีจะไปว่าเขาแล้วก็นะตอนนี้รัฐบาลก็แก้เกมโดยการไปเหมือนไปจ้างอินฟูจีนคนจีน100 คน คนดังๆ100 คน กินหรูอยู่สบาย business class จ้างเขามาเพื่อจะให้เขาเนี่ยรีวิวประเทศไทยว่าดียังไงอะไรต่ออะไรยังไงนี่คือสิ่งที่บางคนพูดไปแล้วเนี่ยหน่วยงานต้องมานั่งแก้คำพูดบางทีพอพูดไปเสร็จปุ๊บมันกลายไปเป็นไวรัลที่ประเทศเขาแล้วมันก็เกิดความเกลียดชังประเทศขึ้นมาไม่อยากไปไม่เห็นอยากไปเลยทำไมดูถูกเขาเขาเอาเงินมาเที่ยวที่อื่นก็มีอะไรเงี้ยกลายเป็นอย่างเงี้ยบางทีพูดอะไรต้องระวังถ้าเราพูดอะไรไม่ระวังเลยเนี่ยจะบอกให้บางทีมันไม่ใช่ว่าสร้างแต่ยอดกดไลค์กดแชร์ให้คนมาสะใจบางทีฉันก็บล็อกใน TikTok ไม่เป็นนะชอบเด้งไอ้หน้าไอ้นี่ขึ้นมาเนี่ยเกลียดมันชิบหายเลยมันละเอียดอ่อนจริงเธอมันไม่ได้หรอกเธอจริงๆมันไม่ได้เรื่องพวกนี้มันจริงๆเธอบางทีอ่ะเธอเห็นไหมว่าฝรั่งเนี่ยพวกรัสเซียโคอะไรพวกนี้มาเที่ยวเมืองไทยอ่ะโจลี่มาสักที่ประเทศไทยอ่ะมันสร้างกระแสทุกสิ่งทุกอย่างให้คนไทยเยอะแยะมากมายถูกไหมต้องมองหลายมุมใช่ลักกี้ใครอะคะแม่เธอลองดูสิโอ้โหไม่อยากจะเอ่ยชื่อมันไม่ดีกับปากเราจริงๆทำอะไรต้องมองเลยใช่ถูกมันต้องมองหลายๆมุมมองหลายด้านไม่ใช่มองด้านเดียวเอาความสะใจเอาความสนุกอย่างเดียวไอเนี่ยหิวแสงจะตายเกาะทุกเรื่องไอ้ดำๆไอ้แก่ๆดำๆเกาะกระแสทุกเรื่องด่านั่นด่านี่ไม่รับผิดชอบอะไรอ่ะมันต้องรับผิดชอบเธอคำพูดคนน่ะพูดออกสื่อเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องคิดดีๆตั้งสติเพราะว่าบนโซเชียลนะมันเป็นดาบสองคมเธออยากได้จริงจริงๆทุกอย่างเนี่ยมันมีเหรียญมันมีสองด้านเสมอ